ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีมินิรีวิวมานำเสนอนะคะ ก็คือเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย เรามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่จังหวัดโทยาม่าค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ทางฮกคุริคุของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดอิชิคาวะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็อยู่ตรงตอนกลางของประเทศนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อนะคะ ก็คือทาเทยาม่านั่นเองค่ะ อย่างในรูปนี้เลยนะคะ ที่มันเป็น ภูเขาหิมะค่ะ หลายคนอาจจะเคยเห็นรูปนะคะ นี่ นั่นแหละค่ะ ซึ่งพอไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีของฝากมากมายให้ซื้อกลับมาใช่ไหมคะ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นอันนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวเอาแพ็กเกจให้ดูนะ เพราะว่าแกะไปแล้ว เขาจะเรียกว่า คันโมจิค่ะ ซึ่งคันโมจิเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะข้าวเกรียบคล้ายๆกับข้าวเกรียบว่าวของไทยนี่แหละค่ะ แต่ว่าอันนี้แพ็กเกจมันจะพิเศษอย่างนิดนึงก็คือ เขาจะทำเป็นคล้ายๆลูกโป่งกระดาษแบบนี้ค่ะ แห้งๆเนี่ย แบนๆอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วก็ใส่ห่อมาอย่างนี้ค่ะ นี่ ซึ่ง ซึ่งเมื่อมันพองมาแล้วเนี่ย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตะกี้นี้เราก็ได้ลองทำดูนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงกันค่ะ หน้าตาของเขานะคะ ที่ขายอยู่ในร้านเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแพ็กเกจสามชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นแผ่นแบนๆแบบนี้แหละ ด้านหลังก็จะมีบอกวิธีทำเอาไว้นะคะ มาดูที่ห่อเต็มๆกันบ้างนะคะ ที่แพ็กเกจเนี่ยก็จะมีรูปของเทือกเขาทาเตยาม่า ซึ่งได้ฉายาว่าสวยจนเป็น Japan Alps นั่นเองค่ะ เอาล่ะ อย่ารอช้า มาลองทำกันเลยดีกว่า ง่ายๆเลยนะคะ ก็เพียงแค่เอาเข้าไมโครเวฟนี่แหละค่ะ อารมณ์ก็ประมาณเหมือนกับทำป๊อปคอร์นน่ะ อ่า แบบที่ทำเองที่บ้านนะคะ แต่เต้น พองเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน ว้าว สวยงามจริงๆเลย
แต่เขาให้เหมือนเป็นโล่ประกาศ
โอ้
ขอบคุณ
เฮ้ยสวยงามอ่ะ
คุณอะไรอย่างเงี้ย
เป็นข้าวเกรียบจริงๆด้วยเจ๋ง
อืม
เอ้ย
เหมือนเผือกเลย
อืม
เหมือนเผือกเลย
น่าสนใจ
อุ้ย
สำหรับรสชาตินะคะ ข้าวเกรียบบ้านเรานะ สู้ได้สบายเลย แต่แพ็กเกจน่ะ โหต้องยกให้ว่าอันนี้เขาเจ๋งจริงๆค่ะ
สำหรับเจ้าตัวคันโมจิเนี่ยนะคะ นี่มีรูปประกอบให้ดูนี่อย่างนี้ ออกมาจะเป็นแบบลักษณะเหลืองๆพองๆนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากแพ็กเกจของเขาอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ จากแบนๆกลายมาเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่
วิธีทำเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะ ที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยก็แค่เอาเข้าไปในเตาอบนะคะ เอ่อ เตาอบที่ความ ความแรงของไฟ หกร้อย วัตต์นะคะ ใช้เวลา ห้าสิบ วินาทีค่ะ ก็จะพองออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ซึ่งเจ้าคันโมจิเนี่ยค่ะ ก็ในภาษาเนี่ยก็จะมีเรียกได้หลายแบบนะคะ จะเรียกว่าคันโมจิก็ได้หรือว่าโคริโมจิหรือคากิโมจิก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นโมจิที่ผลิตในแถบทาเทยาม่านี่แหละค่ะ ถ้าเกิดใครที่มีโอกาสได้ไปจังหวัดโทยาม่านะคะ แล้วไปเที่ยวทาเทยาม่าเนี่ย ก็ลองซื้อมาเล่นดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มาตะแน่